สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับช่องทีเด็ดมวยไทยเจ็ดสีนำแฟนบอลมวยมาพบกับการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชร tko ประจำวันอาทิตย์ที่ สิบแปด พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะครับศึกท่อน้ำไทยเกียรติเพชรแข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่มแข่งขันกันในเวลา สิบแปดนาฬิกาและก็จะถ่ายทอดสดให้แฟนมวยทั่วประเทศรับชมกันทางททบห้าในเวลา สิบแปดนาฬิกาเช่นกันแฟนบอลมวยท่านใดเข้ามารับชมรับฟังการวิเคราะห์วิจารณ์รบกวนกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยขอบคุณครับ ไปเริ่มกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับเป็นการเจอกันระหว่างแสงศักดาบอยท่าช้างกับนำเจริญบุรณามวยไทยคู่นี้ต่อยกันพิกัดหนึ่งร้อยสี่สิบปอนด์ หนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์นะครับแสงศักดานักมวยจากสุราษฎร์ซ้อมเกียรติฟูเฟื่องอายุ สิบเก้า สูง หนึ่งร้อยหกสิบ เป็นมวยเตี้ยล่ำดุดันแข็งแกร่งแข็งแรงเดินเตะขวาต่อยขวารุนแรงนะครับรุนนับรุนน็อกได้บูสู้ใจเกินร้อยมีเดินมีถอยนะครับถ้าสถานการณ์ดีกว่าก็ตั้งรับจับทางดักเตะขวาต่อยขวาฟอร์มล่าสุด แพ้คะแนนยอดขุนพลสพอมในศึกมวยไทยเจ็ดสีต่อยหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยกสี่กิ่งไผ่สวนไผ่นายยิ้มในศึกเกียรติเพชรต่อยหนึ่งร้อยสิบสองปอนด์ ส่วนนำเจริญบุรณามวยไทยเป็นมวยบูดุดันจากจังหวัดตากซ้อมบุรณามวยไทยอายุ สิบเก้า สูง หนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ด เป็นมวยเตี้ยล่ำลำหนักนะครับขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินบุกเดินลุยนะครับเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงใจเกินร้อยท่าทนอดทนดีแต่ความเป็นมวยยังไม่เท่าไหร่ล่าสุดแพ้น็อกยกสามพยัคฆ์น้อยลั่นสีครภูมิในศึกเพชรยินดีแล้วก็แพ้คะแนนเจมส์ศักดิ์วันของอม ดับเบิลยู เค โอ ในศึกมวยมันสนั่นเมืองต่อยที่หนึ่งร้อยสิบแปดปอนด์นะครับรูปร่างคู่ขี้สูสีนะครับรูปร่างคู่ขี้สูสีแสงศักดาจะหลักเหลี่ยมฝีมือดีกว่าส่วนนำเจริญจะได้เรื่องของลูกอดลูกทนนะครับผู้ชนะของคู่นี้ผมมองไปที่แสงศักดาบอยท่าฉางเข้าก่อนได้เปรียบหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยดีกว่าอาวุธหนักอาวุธแรงด้วยนะครับมีโอกาสจะเป็นผู้ชนะนำเจริญบุรณามวยไทยค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็ต่อกันที่คู่ที่สองของการถ่ายทอดสดแสงตะวันสพงษ์อมรเจนกับก้องมีชัยจิตเมืองนนท์ในพิกัดหนึ่งร้อยสิบสี่ปอนด์แสงตะวันนักมวยสตูลซ้อมสพงษ์อมรอายุ ยี่สิบสูง หนึ่งร้อยหกสิบเก้า เป็นมวยฝีมือเป็นมวยจังหวะฝีมือดีอาวุธครบเครื่องมีทุกลูกนอกได้ในดีนะครับดักเตะดักต่อยรุนแรงนะครับวงในปั้มตีแข็งแรงมีหมัดมีศอกสลับฟอร์มสองไฟหลังโชว์สวยเลยชนะคะแนนสันเอกสราชภูมิในศึกท่อน้ำไทยแล้วก็ชนะน็อกยกห้าเพชรอาเธอร์บังมัดคองตันที่มวยไทยเจ็ดสีส่วนก้องมีชัยจิตเมืองนนท์เพิ่งจะตกรอบมวยรอบปูนเสือมานะครับมวยร้อยเอ็ดซ้อมสิทธิ์หมอลำบุญอายุ สิบหกสูง หนึ่งร้อยสิบห้า เป็นมวยบู๊มวยถนัดขวานะครับเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวารุนแรงเตะขาเจาะยางต่อยหมัดดีบู๊สู้ใจเกินร้อยท่าทนอดทนดีแต่ว่าความเป็นมวยก็ยังไม่เท่าไหร่ ล่าสุดแพ้คะแนนอนันตชัยลานาวอเตอร์ไซค์ในศึกมวยไทยเจ็ดสีแล้วก็แพ้คะแนนราชศักดิ์เกียรติโบห้าในศึกมวยไทยเจ็ดสีมวยรอบปูนเสือ นะครับคู่นี้นะครับกระดูกประสบการณ์อยู่ที่แสงตะวันรูปร่างอยู่แสงตะวันแต่ลูกบูลูกสู้อยู่ที่ก้องมีชัยผู้ชนะผมมองไปที่แสงตะวันสพงษ์อมรหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยอาวุธหลากหลายกว่าเหลี่ยมตัวดีกว่ามีหมัดมีศอกสลับฟอร์มกำลังดีจะชนะก้องมีชัยวอวันนิมิตหรือว่าจิตเมืองนนท์ไปได้ครับ ต่อกันที่คู่ที่สามของการถ่ายทอดสดใจเพชรสิงห์มาวินเจนกับมงคลเด่นเล็กพอพิมพ์อ่อนคู่นี้ต่อยกันพิกัดหนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์ใจเพชรรุ่นน้องจากสงขลาอายุสิบเก้าสูงหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าซ้อมสิงห์มาวินเป็นมวยสูงใหญ่ยาวนะครับประเภทมวยเข่าถนัดซ้ายเดินเตะซ้ายต่อยซ้ายลิดตั้งรับจับทางดักเตะซ้ายต่อยซ้ายก็ได้นะครับวงในมีปั้มตีมีขวางแทงหมัดศอกอันตรายแต่ว่าฟอร์มลุ่มๆดอนๆนะครับ ล่าสุดชนะน็อกยกสามเจนเชิงพุ่มพันม่วงในศึกเกียรติเพชร แล้วก็แพ้คะแนนวุฒิไกรวจักรวุฒิในศึกมวยไทยเจ็ดสีแล้วก็แพ้คะแนนยอดเสกสรรลูกสวยจ่าเจ็ดในศึกวันลุมพินีส่วนมงคลเดชเล็กพอพิมพ์อ่อนหรือว่าเพชรยินดีอะคาเดมี่นะครับนักมวยเก๋าเกมกระดูกดีจากร้อยเอ็ดอายุสามสิบสูงร้อยเจ็ดสิบซ้อมที่พอพิมพ์อ่อนเดิมที่เป็นมวยเข่านะครับแต่มาตอนหลังกลายเป็นมวยฝีมือมีทุกลูกนะครับดักเตะดักต่อยดีวงในปั้มตีดีนะครับเหลี่ยมตัวก็ถือว่าใช้ได้ตามกระดูกประสบการณ์ ได้เปรียบความเก๋ากระดูกประสบการณ์การผ่านมวยแต่ว่ารูปร่างเล็กกว่านะครับฟอร์มล่าสุดนั้นแพ้น็อกยกสามเพชรสุขวิทย์บอยบางนาในศึกมวยไทยเจ็ดสีต่อยหนึ่งร้อยสามสิบหกปอนด์ แล้วก็ชนะคะแนนสิบแสนพร้อมกินที่ช่องเจ็ดแล้วก็ชนะคะแนนโมฮัมหมัดไซรัตยิมในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส นะครับได้กันคนละแบบดีกันคนละอย่างมุมมองผมผู้ชนะน่าจะเป็นมงคลเด็ดเล็กพอพิมพ์ออนนะครับชอบไปที่ความเก๋ากระดูกประสบการณ์และมองว่าหลักเหลี่ยมฝีมือเชิงมวยไม่เป็นรองน่าจะชนะรุ่นน้องอย่างใจเพชรสิงห์มาวินไปได้ครับ และก่อนจะไปดูกันที่คู่เอกของการถ่ายทอดสดนะครับฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของช่องเราก่อนนะครับมวยพักยกสองสี่ครับมวยพักยกราคาสนามเลทเปิดในเวทีทุกวันทุกช่องทุกเวทีให้แฟนบอลมวยนะครับได้เล่นได้ลุ้นได้เชียร์กันทุกคู่ทุกวันบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยและก็ออกตัวได้ทุกยกเล่นแบบมั่นใจเล่นกับมวยพักยกสองสี่นะครับสนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ แอท พี วาย สองสี่ แอท พี วาย สองสี่ มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยกสองสี่มวยพักยกราคาสนามครับ คู่เอกสัปดาห์นี้ครับเก๋าเจอเก๋าอนุวัฒน์ วี เค เขาใหญ่เจอกับแอโร่ไรซิ่งมวยไทย คู่นี้นะครับต่อยกันให้พิกัดหนึ่งร้อยยี่สิบปอนด์อนุวัฒน์ วี เค เขาใหญ่มวยจากพัทลุงซ้อมสิงห์ป่าตองอายุยี่สิบหกสูงหนึ่งร้อยสิบห้าเป็นมวยซ้ายประเภทจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีตั้งรับจับทางดักเตะซ้ายต่อยซ้ายรุนแรงแม่นคมในมีขวางแทงนะครับเก็บกันอาวุธคู่ต่อสู้เก่งหมัดหนักศอกคมแต่ว่าเป็นประเภทที่โดนไม่ค่อยได้นะครับ ความมั่นคงไม่ค่อยดีเท่าไหร่ล่าสุดชนะคะแนนกิติชัยเจริญศักดิ์มวยไทยที่ศึกสิงห์ป่าตองและก็ชนะคะแนนวิรชาติคิงบอลลูภูเก็ตในศึกเกียรติเพชร ส่วนคู่ชกแอโร่ไรซิ่งมวยไทยนะครับนักมวยจากชัยภูมิซ้อมพอหลกบุญอายุสามสิบสูงร้อยสิบสองเดิมๆก็เจ้าก้องนนทองอบตนนทองเป็นมวยฝีมือครบเครื่องอาวุธหนักแรงทุกลูกเตะขาเจาะยางต่อยหมัดรุนแรงนะครับบู๊สู้ใจเกินร้อยนะครับลุ้นนับลุ้นน็อกได้กระดูกประสบการณ์สูงผ่านบดีเจอเบอร์ใหญ่มาเยอะล่าสุดชนะน็อกยกสี่ฟ้าบุญมีสอดำเนินในศึกท่อน้ำไทยแล้วก็แพ้คะแนนวิวเพชรโกศลในศึก อาร์ ดับเบิลยู เอส ครับ คู่นี้เก๋าเกมกระดูกดีการผ่านมวยดีทั้งคู่นะครับมุมมองผมชอบไปที่แอโร่ไรซิ่งมวยไทยหรือว่าเจ้าก้องนนทอง อาวุธหนักกว่าแรงกว่าฝีมือไปลองนะครับแต่อาวุธหนักกว่าแรงกว่าผมชอบตรงคู่ต่อสู้นะครับเป็นประเภทคางเปาะโดนไม่ค่อยได้นะครับลำตัวโดนก็ไม่ค่อยดีนะครับแล้วแอโร่เป็นมวยที่อาวุธหนักอาวุธแรงน่าจะเป็นฝ่ายเอาชนะอนุวัฒน์วีเคเขาใหญ่ไปได้ครับ แล้วก็สามตัวคัดสามตัวชอบศึก ท่อน้ำไทยสัปดาห์นี้ชอบไปที่แสงตะวัน และก็ชอบไปที่มงคลเด่นเล็กแล้วก็ชอบไปที่แอโร่ขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมอย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยสวัสดีครับ